สวัสดีผมพ่อบ้านตามสั่ง วันนี้มารีวิวเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนรถยนต์ก่อนอื่น ต้องค้นหาข้อมูลใบปัดก่อน เสียงใบปัดน้ำฝนตัวเก่าก่อนเปลี่ยน ใบปัดน้ำฝนก้านยาวขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว และก้านสั้นขนาด สิบหก นิ้ว วิธีเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนดูได้ตามขั้นตอนเลย
มันเป็นยัง สิบแล้วเนาะ
เสียงใบปัดน้ำฝนตัวใหม่ หลังเปลี่ยน หากคุณสนใจสินค้ากดที่ตะกร้าได้เลยหรือที่โชว์เคส